สวัสดีนะครับท่านผู้ชม วันนี้ลุงยาพามาให้ชม ลูกไม้ไส้เกสรสีม่วงนะครับ ก็ วันนี้ก็ <laughs> บานสองดอกก็คือดอกนี้บานวันที่2แล้วก็ดอกนี้บานวันแรกนะครับ สำหรับต้นที่จะแบ่งลูกไม้ต้นนี้นะครับ ตอนนี้ ต้นเขาลงหัวหมดแล้วนะครับ ก็ ต้องรออีกประมาณสัก2 เดือนนะครับ ถึงจะ ลุงยาถึงจะแบ่งให้นะครับ เพราะช่วงนี้ช่วงอากาศร้อนมากนะครับกลางวันอากาศร้อนมากและ กลางคืนที่มีความหนาวเย็นนะครับบัวปรับตัวไม่ทันก็จะ โทรมแล้วก็ลงหัวหมดเลยนะครับสำหรับบัวช่วงนี้เนาะ ลูกไม้ใหม่ๆเดี๋ยวลุงยาก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ถ้าได้ลูกไม้ใหม่ๆส่วนมากแล้วเขาก็จะลงหัวหมดเลยนะครับ ช่วงนี้ ให้อากาศหนาวจะจัด ประมาณอุณหภูมิประมาณ 18 องศาคงที่นะครับ บัวก็จะกลับมางามอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับ ต้นนี้นะครับ อันนี้เป็นต้นลูกไม้ไส้เกสรสองสีนะครับ ลุงยาก็เก็บฝักไปหมดแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็ต้นเริ่มชะงักแล้วนะครับ ต้นเริ่มชะงักเพราะว่าอากาศเขาเปลี่ยนนะครับ ก็ ฝักนี้ลุงยาก็ใช้เกสรสีม่วงมาผสมนะครับ จึงต้อง ผูกเขาไว้นะครับ ดอกนี้เดี๋ยวนะครับ สำหรับดอกนี้บานวันที่2นะครับ ท่านผู้ชม ก็ <laughs> ไส้เกสรสีแดงนะครับ เดี๋ยวไปชมลูกไม้อีกต้นนึงนะครับ ทางนี้นะครับ ต้นนี้เป็นสีแปลกๆนะครับ เพราะว่ากลีบนอกเขา จะออกสีน้ำตาลนะครับ นี่นะครับ ออกสีน้ำตาลเลยนะครับ กลมมาก <laughs> กลมเหมือนมังคุดนะครับไส้เกสรสีเหลืองนะครับ ดอกบานมาแรกนะครับ ต้นยังแคระแกนอยู่นะครับสำหรับต้นนี้ สีเปลือกมังคุด <laughs> ทรงเหมือนมังคุดเลยนะครับ <laughs> นี่นะครับทรงกลมๆป้อมๆนะครับ เหมือนมังคุดมากนะครับ <laughs> ต้นนี้ยังไม่แบ่งนะครับเพราะว่าลุงยาจะต้องดูฟอร์ม เข้าอีกนะครับสำหรับต้นนี้เนาะ ว่าเดี๋ยว เวลาดอกใหญ่ๆต้นสมบูรณ์แล้วเขาจะสีสวยไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูทางนู้นอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็ต้นนี้ <laughs> เป็นลูกไม้ใหม่นะครับลูกไม้ใหม่ เพิ่งจะ ดอกแรกนะครับลุงยาก็ ตอนนี้กำลังลุ้นดอกนี้นะครับเพราะว่าดอกเขากลมๆ ทรงแปลกๆนะครับสวยมาก ดอกนี้วันนี้ยังไม่บานนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงยาจะมาถ่ายนะครับว่าเวลาบานแล้วเขาจะ สวยไหมนะครับสำหรับต้นนี้เป็นลูกไม้ ใหม่ที่ลุงยาเพิ่งจะนี่นะครับประมาณนี้นะครับลูกไม้ใหม่นี่นะครับ เป็นเมล็ดอันนี้ก็ประมาณเดือนหนึ่งเราก็จะได้เห็นดอกนะครับเป็นลูกไม้ใหม่หมดเลยนะครับ ก็ คาดว่า น่าจะประมาณปีใหม่ ท่านผู้ชมก็จะได้เห็นทรงบัว ลูกไม้บัวยักษ์ออสเตรเลียทรงดอกใหม่ๆนะครับแล้วก็สีสันแปลกๆใหม่ๆเหมือนกับต้นนี้นะครับต้นนี้พรุ่งนี้ก็จะบานเดี๋ยวลุงยา จะ มาถ่ายให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ บัว สีทั่วๆไปก็ยังมีขายอยู่นะครับถ้าท่านผู้ชมรักบัวก็โทรติดต่อเข้ามาที่ 0988495318 นะครับ หรือ ทักมาทางไลน์ ID punya15 ภาษาอังกฤษตัวเล็กนะครับก็ลุงยาก็จะถ่ายภาพ ทรงต่างๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกนะครับ <laughs> เลือกก่อนก็ได้นะครับก่อนตัดสินใจเนาะถ้า โทรมาก็ยังไม่เห็นภาพยังไม่เห็นดอกนะครับ แต่ถ้าทักมาทางไลน์หรือทางเพจ Facebook ลุงยานานาจิตตังลุงยาก็จะถ่าย ทรงดอกให้เลือกดูนะครับ ว่าจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับก็คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้ลุงยาด้วยนะครับอีกประมาณสักเดือนหนึ่งก็จะมีลูกไม้ใหม่ๆเยอะเลยนะครับนะครับ